สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับมาพบพ่อกับบ่าวบอยซอยจุครับผมมานี่ มาพี่น้องมานะครับผม เมนูเด็ดพี่น้องเมนูเด็ด ก้อยไตพี่น้องก้อยไตนะครับผม โอ้ย นี่ นะสดๆเลยพี่น้องของเนี่ยเพื่อน ตายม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 เลย นะครับปรุงเลยครับผมปรุงสดๆเลย อือหือ ฉุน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 พี่น้อง โอ้ย พอถอมาพอดีเลยมายิ้มกัน <laughs> นี่สุดรสใส่น้อยหนึ่ง มาข้าวคั่ว ใส่หลายแซ่บหลายใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยมั่งหันนี่ นี่หอมใส่มันหอม ต้องเอาหลายพี่น้องอ่ะ ลงไป อือหือ มาแล้วพี่น้องเด้อทั้งไกลทั้งไกลครับผม ลูกโหลดลูกโหลด ถิ่มลงไปเลย ถิ่มลงไปเลย นี่ พี่น้องมา โอ้ยคลุกเคล้าเข้ากัน โอ้ย เบิ้งคนละ อือหือเฮ้ยเขาว่าเขาลืมยังวะน้ำปลาแน่นอนเลยพี่น้อง น้ำปลานำ ต้องใส่มะนาวบ่ ฮัสเดือน
บ่ บ่รู้คือกัน บ่เคยกิน
คนสดๆเลยอุ้ย เป็นตาเสียบแฮง พี่น้อง โอ้โหตีงดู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 เลย อืมเป็นตาเสียบแท้ ใส่ละ มันต้องใส่บักนาวแน่นอนเลยนี่ อืม มา อืม อืมจ้าครับ อืม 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 นาวลงน้ำเอามะนาวลงน้ำ คนต่อ โอ้ย สดๆพี่น้องเอ้ยครับผมขออนุญาตแก่ข้าวก่อนนะจ๊ะ เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยสดๆครับผมขออภัยนะครับคนที่บ่ทาน ต้องที่ไปใส่เอามาหน่อยก่อน อือหือแต่เสียบแห้งพี่น้องเลยนะ มุมอัพเลย อืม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 กลับมือว่ะ อือหือ อือหือ อืม อืม อุ้ยพี่น้องเลย สดๆนะครับผมนะถ้าพอได้มากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมนะแต่ว่า เอามาลองกินเบิ่งนะนะครับผมแต่ว่าโบแนะนำให้เฮ็ดตามนะจ้ะเพราะว่าพี่น้องหลายแห่งพยาธิหลายนะกินแล้วก็หาแนวยามาขาออกนำนะเดี๋ยวจะเป็นโรคเป็นไข้นะครับผมขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนนะครับที่เขามารับชมแล้วก็ กดติดตามให้บ่าวบอยเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยตลอดมานะครับผมอยู่ดีไม่แห้งสู่ทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะมีเมนูไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ